สูญเสียไปเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวกูเปลี่ยนกระเป๋าก่อนไอ้เหี้ยอันนี้มันไม่หาอันนี้มันไม่สุด
กูโดนลัด
กูขออธิเพลงสุดล้านเลย
อย่าเอาอย่าเอาไอ้กางเขนเอาไอ้เอาอันรองอ่ะ
ไม่
มันเก็บมันเก็บไป
ตัวอ้วนจัดอ่ะ
ถ้าพี่เอาอันรองกางเขนมันจะแบกไปแบบทุกอย่างเลย
เอา ไปแล้วมึงต้องได้เล่นประมาณสามตาเพื่อให้มึงมีเงิน
ไปตีกลางตีกลางเอา
ไป กดยาเลย
ไปไปไป
เอากลางเลย
กดยาเลย
กินยากินยา
ขอปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
control วิ่งไปก่อนเลย
แน่ของกูเป็นแบบแบบ
เอาตี้ไหนเอาตี้ไหน control ใช่ไหม
เอา control
ขึ้นเลย
พี่
โคน
เดินเร็วเกินพี่
ขึ้นเลย
อะไรวะ
ขึ้น control เลย
รอด้วยรอด้วยแก๊งตัวอ้วนแก๊งตัวอ้วน
control แตกหนึ่ง control แตกหนึ่ง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
สวย
เดี๋ยว
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
แฟดไปในห้องแล้วแฟดไปในห้องแล้ว
โอ้โหบอดบอดโคตรเยอะอย่าสนใจ
แฟดเข้าห้องไปแล้วแฟดเข้าห้องไปแล้วเข้าไปเข้าไป
เดินเข้าไปนัด
ไม่มีมันวิ่งไปห้องนู้นแล้ว
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นไอไอไอโอ๊ตวิ่งเลย
โอ้ปัดปัด
กู ลงเลยโอ๊ต เดี๋ยวกูเช็คซ้าย
โอ้โอ้โอ้ยหลัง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  กระจกแตก
เฮ้ย หลังหลังหลังสองสามห้าสองสามห้าได้ยินเสียง
กระจกแตกเลยเมื่อกี้
ตรงไหนอะ
เอ็มหนึ่งหนึ่งศูนย์สองสามห้าน่าจะชั้นกลาง
สามห้า มีปั๊มมีปั๊ม
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
แตกโอ้กูล้มไอ้เหี้ยเอ้ย
รู้แล้วรู้แล้วค้างไป
เดี๋ยวค้านอยู่
ซ้ายมือซ้ายมือ
เอ้ยอย่าอย่าให้มันยิงกู
รู้แล้วรู้แล้ว
แตกแตก
เออ
ระเบิดไปแล้ว
ทำเลย
ปั๊ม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 
ทำเลยข้างหลังไอ้โอ๊ตยิง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ทางยาวเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้นัทไอ้นัทเดินไปไหน
โอ้กับ
แล้วมึงต้องได้เล่นประมาณสามตา
กับตาย
พี่พี่นัทกูเดินไป safe zone
ไปดูฝั่งนู้น
กูเห็นมึงเข้าห้อง safe
เออ
มาอยู่ทางไหนไม่ใช่ไม่ใช่ผมยังไม่เข้าเลยผมวิ่งมาเคลียร์ไอ้ห้องสมุดอะ
ไอ้นัทไอ้เด็ก อี มาแล้ว มาแล้ว
เว้ยอะไร อวกาศไปไอ้ มันใส่เจาะสีเองพี่ชาย
เออมาใส่จอซีมันลุมยิงกูไงธรรมดาแหละเฮ้ย
มี
เฮ้ย
มีมีมี
เออ
แตก
เออ
บอกแล้วมันมีตัวดิงจำได้
เอาจริงนะไอ้ที่นี่ไม่ขึ้น scope ไอ้ที่ทีโดนกูบอกเลย วิ่งมา search แน่นอน
ไปดูตัวนี้ที่มันยิงขาผม ไหนมันเป็นของสี่ช่องด้วยไหนดูดิ
มันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะเฮีย
เฮ้ยปอดยิงใครอ่ะ
ยิงไอ้นัทเนี่ย
เอ้ยแปลกๆไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
นัทปั๊มยาอยู่
อยู่นู่นอ่ะอยู่ห้องเซฟนู่นอ่ะ ขาหักวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพากัน ไป
โอ้ไม่ถึง
เดี๋ยวปาแฟกเข้าห้องนะ
ปิงปิง
ไม่มีอะไรเลย
ล็อก
เอ้ยแต่มีคนฟาร์มแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่ยังรอยังรอนั่น
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยแต่ตู้ยังไม่เปิดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ประเด็นไหน <laughs>
ฮ่าซีดี
รอบไหน
ถ้าใครมันยิงบอทปะ
ไว้ที่ไปเปิดออกด้วยเนาะ
อืม
เออ
กูไม่มีที่ว่าง
นี่ไงนี่ไง
เอา
นี่ไง
เอา
นี่หลงมา
เจอเป็นแต่เอ้ยลูกซอง
ลูกซองมาเลย
ว่าปืนกูก็อยู่กับไอทีดิโอ้ยไอทีเอายิงบอทกูคิด กูเห็นมาสักพักเลย
เฮ้ยของหกช่องของหกช่องในตัวมัน อู้แทงแบตเตอรี่นึกว่ามันจะได้สิงโต
สิงโตมันอยู่ในเซฟหมดแล้วไอ้น้อง อย่าไปคิดเยอะโหดนี้เรา อาละวาดอยู่แล้ว
เฮ้ยเรือไปแล้วกูยังอยู่
ไม่ได้หวังของ
โอ้
แล้วมึงต้องได้เล่นประมาณสามตา โอ้กูล้มไอ้เหี้ย